สวัสดีครับ มื้อนี้เต็มใจ Channel นะครับกะสิพามาเบิง วิธีทำซุปมะเขือนะครับ ชื่อเป็นซุปนะครับปานอาหารฝรั่งพุ่นละนะครับ แต่ว่าเป็นเมนูของอาหารอีสานนะครับ พร้อมแล้วมาเบิงกันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้มน้ำปลาร้าคือเก่าเหมือนเดิมกับป่นกบนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอาบักเขือลงไปนะครับ หลังจากที่ต้มสุกแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็น จากนั้นก็ตำพริกนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็บ่ต้องตำก็ได้นะครับ พริกป่นนะครับข้าวคั่ว ผงชูรส แล้วก็หอมนะครับ ผักหอม พร้อมแล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับมะเขือก็ลงไปนะครับมะเขือที่เราต้มสุกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละนะครับ ตำบ่ต้องตำแหลกนะครับ ตำเอาแบบ พอ แตกๆนี่นะครับ เพราะว่ายามเราไปกินมันจั่งมีตอนนะครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำต้มปลาร้านี่แหละนะครับ น้ำปลาร้าต้มนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่เลย คนๆๆไปเลยครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆป่นกบนะครับ ใส่ผงชูรสครับ ท่านที่บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ท่านที่บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะครับเนาะ ใส่ข้าวคั่วครับข้าวคั่วใส่ลงไปได้เลยนะครับ หอมๆคั่วใหม่ๆเลยนะครับ เอาทีนี้ก็ คนไปได้เลยนะครับตำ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 คนไปนะครับ ใส่ทัพพีนะครับในเป็นตัวช่วยนะครับ เป็นตัวช่วย จากนั้นนะครับ ใส่หอมนะครับก็มีสะระแหน่มีหอม เอ่อหอมบัวเฮานี่แหละนะครับ ต้นหอมนั่นนะครับ นี่นะครับ ผักชีไปนะครับ ใส่ไป ตักใส่ถ้วยได้เลยนะครับ พร้อมแล้วเสิร์ฟครับผม เป็นยังไงครับ หน้าตาเป็นตากินบ่นะครับ บางหม้องบางที่เพิ่นก็สิ ซุปใส่กันกับปลาทูนะครับสำหรับ เต็มใจ Channel นี่ปลาทูกินกับเอานะครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญรับประทานครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ